Chill Dennis.
ผ่านไปอีกวันกับความน่าเบื่อที่พบผ่าน กับไฟที่กำลังเผาในมวลบุหรี่ตอนที่กระทบปากควันที่ค่อยๆออกเป็นความเครียดที่พบจากความคิดที่ไม่ตระหนักว่ายังมีชีวิตที่พ้นว่างอยากหลับไม่อยากตื่นอยากนอนลงพิงกับกระไดฉันแบกความหวังมาจากศึกรู้สึกไม่อินกับอะไรลูกปืนคือความคิดที่ถูกยิงจากสไนฉันให้อากาศเป็นยาพิษแล้วฉันจะชินมันอย่างไรรู้สึกชีวิตมันขมกันยาที่เคยกินตอนละอ่อนรู้สึกว่าไฟไม่มีจะเรื่องอะไรก็พอตลอดรู้สึกไม่มีสีสันไม่มีจิ๊กซอว์ให้ลองประกอบรู้สึกอยากเอาศีรษะไปหมอบเอามือไปหอบที่คอกระบอก ปืนความคิดต่อคืนคือเรื่องเป็นไปไม่ได้เหมือนเอาแม่เหล็กมาก่อฟืนไม่มีใครอยากให้อยู่ไม่มีใครเขาเคยบอกมึงชีวิตมึงแม่งไม่มีราคาไม่ต่างจากขนมห่อหนึ่งที่มีค่าเพียงบางเวลาพอหมดห่อก็ขยำเหมือนยืนอยู่กลางสะพานพร้อมร่างกายที่ถลำตัดเรื่องความกลัวเรื่องนรกกับสวรรค์เสกเชือกให้ถูกผูกไว้บนเพดานกับผนัง แล้วรอเวลาให้ท้องนภามีแสงทอค่อยๆเหยียบขึ้นบนเก้าอี้จากนั้นค่อยๆแขวนคอเตะเก้าอี้ทิ้งเพื่อตัดจากโลกแสนปลอมและค่อยๆหลับตาไม่รู้ว่าร่างนั้นแข็งพอ ขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆนะวันนี้ฉันได้สิ่งที่ต้องการของตัวฉันเองจริงๆละมันดีนะ ที่ไม่ต้องพบกับใครจะเหลือไว้แค่เพียงความทรงจำพร้อมกับร่างกายที่ดับไปนี่แหละคือสิ่งที่สะใจ